ทำยังไงวะ ไม่ได้แล้วอะ
ฟังไหมกดไปนี่น้ำกันนะพี่ให้น้ำกัน
น้ำกันจะนี่ขึ้นกินน้ำไหนห้วยเนี่ย
อืมฮะ
กินน้ำไหนห้วยเนี่ยมันน่ะ
กินน้ำจากไรนะจากเข้า
เข้าแกไม่ใช่มีร้อนไม่ได้
โห นี่นี่น้ำบ่ได้กินก่อนนะ ถึงน้ำไม่เว้ยเอาไปกินนะตักบ้าง
ไม่รอมัน
มันก็สู้มาได้ตามสมอง
รักกับมันนั้น
แล้วตักเรือน้ำไม่เว้ยเรากิน
นัวนัวนัวปล่อยองค์กลาง
ให้ได้ไว้ตัวตัวเลยความลำบาก แกกินน้ำไม่ได้เว้ยใช่ไหม
น้ำไหน
ไอ้โอ้เหรอ
อ่าน้ำ
โอเค
โอ้ย
โอ้กวยกวยกวยไม้เลย
ไม่
กวยติดกางเกงเลยเอาเลยเลยจัดการเลย
บ้านแล้ว ตายก๋วย
ไม่คืนพลัดใส่กองปล้นเลยนะครับตอนนี้ โอเคโอเค เราก็ไปบ้านอื่นต่อไปนะครับกลับผมไปก่อนนะครับโอเคครับผม
นี่ต้อง ใช่เต็มที่แบบพวกนะ
นั่งเลยครับตั้งนั้น
นัง
เอาเอาห่างหน่อยลุกไม่ต้องเข้าใกล้ลุก เอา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 มอบให้พี่ก่อนเลยให้น้าเลยนะรับไปนะครับ อันนี้ของจากในร้านนะครับอย่าบ้านก็ให้มาเป็นทุ่งยางชีพ ช่วยช่วยคนในช่วงลำบากนี้นะ ไม่มากแต่ว่าพอได้กินสักพักนะ
ป่าตัวได้หลายวันแล้ว
อ่าซึ่งซึ่งมีตังค์มาไหมไหนเราเอา
ไม่นี่บ้านนี้เอาแต่แกเราเป็นนี่
ไม่มี
มันก็ช่วยกันตามนี้
น้องเอาตังค์ให้น้าก็สองร้อย ให้สองร้อยนะพอเราอย่างต้องให้ก็ไล่บ้าน
เออนั่นกันดีใจจังเลยพวกเลยนี่กัน
อันนี้ก็ไปเถอะท่านแล้วกันเดียวเดียว
ท่านไม่ต้องซื้อโอเคไหมครับ คือเขาท่านไม่ต้องซื้อแล้วได้กินก่อน
ได้หลายวัน
ซึ่งทางนั้นนี้ทางนี้ถือได้กินวะ
ให้ไปอ่ะหม้อแล้วนู่นไอ้นู่นไปอ่ะหม้อ
ใครเปล่า
เป็นโรคนี่ไม่รู้ต่อได้เลยมันจะไปรถเป็นรถแล้ว
อืมไม่ไปนะ โอเค
ยังไม่ต้องฟัน
อยากขอความช่วยเหลือ ผมไม่มีที่อยู่อะ พ่อแม่ผมไม่รู้อยู่ที่ไหน
บ้านนู้นได้หรอ
บ้านโอ้แล้ว
เอาล่ะก็กระเล่งแต่เอาความช่วยเหลือเป็นปื้อ
เราไม่มีที่อยู่ ไม่มีน้ำที่อยู่ที่บ้านเอง
เออ
ตึงตีก็ตีตีเอง
มันถึงอยากขอความช่วยเหลือบ่ตา
ตึงเฉยให้เราอยู่ที่อื่นก็ได้เราก็แล้ว
เพราะว่าไม่นี่คืนนี้ก็ไม่รู้
ไม่มีที่อันเดียว
คืนนี้ไม่รู้อยู่ไหนบ่ตา บ่ตา
ตึง ไม่อยู่ไหนไอ้ยกไหนก็ได้
เออข้อคนใจบุญบ่ไว้ตา
นี่ก็คนใจบุญมาตามติด ดอกน้ำมันนี่ก็ได้
เออไม่ต้องดังเย้ยบอกไปได้
นี่ก็ไหว้ก็ก็ได้คนใจบุญ
ขอบคุณเออขอบคุณไม่กันนะ
นี่ก็ให้นายคนใจบุญ มายกได้นี่อยู่กันในไม่มีที่อยู่
เออ
ต่างแม่ต่างลูกพวกมันใจอันไม่ได้
มันค่ายบ่จ้ะ
มันใกล้อยู่ มันคอยมันเดินไม่คอยรถ มัน ตัดร่องคนแม่ลูกนี่ นี่ก็นะ คนใจบุญ
โอเค
มาจากน้ำไม่ได้รักรัง